โอเค สวัสดีครับผมก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เพราะผมไม่ได้ลงคลิปแบบนานมาก สองสาม ปีเลยมั้งเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็น YouTube แบบ ลงคลิปถี่ขนาดนั้นนะครับ มีอะไรรีวิวก็มารีวิว วันนี้ก็ Bakugan เหมือนเดิม แต่ตัวเนี้ยพิเศษหน่อย ผมส่งทำสีไว้ก็คือโม โมเอ่อตัว body ด้วยครับผม ก็ส่งให้ช่าง เขาไปทำ ใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้ดีนะว่าช่างคนนี้เขา คือใครนะ ผมช่างมือทองส่งไปทีนี่รอคิวนี่เป็นเดือนแบบหลายเดือนแล้ว อย่างตัวนี้ผมรอประมาณ สองสาม เดือนมั้งเนี่ย ครับผมก็เป็นดาโก้ภาคสี่นะครับผมตัวไทเท ครับ ก็ทำสีขูด ตัว body ขูดตรงเนี้ยไอ้ตรง เนี่ยครับ ตัวเดิมเนี่ยถ้าใครมีตัว original ที่ไม่ได้ทำสีมาหรือว่าโมเนี่ย ก็จะเห็นว่าตรงหน้าท้องตรงนี้มันยื่นออกมา ซึ่งช่างเขาก็ขูดตรงนี้ออกแล้วก็แกะลายตรงท้องเพิ่มตรงนี้เห็นไหมครับ คืองานเนียนมากเลยนะ งานเนียนโคตรแบบโคตรเนียน คิดว่าออกมาจากบล็อกโรงงานเลยนะ จริง อันนี้ไม่ได้อวยนะ อันนี้ผมความรู้สึกจริงๆ หลังจากที่ทำมาแล้วก็ น้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับผม เพราะว่าก็มีสีกลบมานะ สีไทเทคือดีมาก โคตรดีเลย ในกล้องไม่รู้แบบ สีมันไม่ค่อยตรงนะ แต่ว่า อันของจริงคือดีมาก โคตรดี อ่ะ ไม่พูดมาก ผมเพิ่งแกะมาวันนี้ แต่ผมจะบล็อกออกให้ดู โอเค เดี๋ยวเอานากาออกไปก่อน นากาวันนี้ไม่ใช่พระเอก โอเค ออกมาแล้วผมขออนุญาตแกะไอ้ตรงนี้ออกแป๊บนึง พวกเข่าพวกขานะ ซึ่งงานเขาดีจริงนะ เขาไม่ได้แกะแค่ตรงลายตรงหน้าท้องนะครับ มันมีรายละเอียดเล็กๆที่ในอนิเมะในการ์ตูนน่ะ ที่ เขาทำออกมา ก็อย่างตรงตรงหน้าอกตรงนี้ครับผม ตรงสามเหลี่ยมตรงเนี้ย เขาก็แกะเพิ่มให้ ซึ่งจะตรงตามอนิเมะเลยนะครับ โรงงานทำมาเนี่ย ไม่เหมือนในอนิเมะนะ ต้องส่งให้ช่างทำอย่างเดียวนะครับ ผมช่างโม เอ่อ modify ตัว body นะครับผม แล้วก็สี แล้วก็มีต่อเล็บ เดิมๆเนี่ยจะเป็นเล็บสั้น อันนี้ช่างเขาก็มีต่อเล็บให้เป็นเล็บแหลมยาวออกมา ซึ่งผมสั่งทำ เอ่อ แบบแพงสุดเลยนะ แบบเหมือนในอนิเมะเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาขาออกก่อน ถ่ายมือเดียว ออกยากนิดนึง ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ Bakugan ซึ่ง ห่างหายไปนานเพิ่งจะกลับมาเก็บ จริงๆไม่ได้กลับมาเก็บแบบเต็มสูบหรอกครับ แค่จะกลับมาเก็บตัวดาโก้สีเนี่ยแหละ แล้วก็ทำสี เพราะว่าตัวผมเคยส่งให้เขาทำอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ขายไปครับ เพราะว่าช่วงนั้น ช็อตร้อนตัง <laughs> แล้วก็ ซื้อดาโก้ตัวนี้ตัวเดิมเป็นตัวโปรดมาอีกที แล้วก็ส่งให้เขาทำอีกทีครับผม รู้สึกว่างานดีกว่างานเดิมเลย คือดีกว่าเยอะมาก ดูดิ ผมให้ดูรอบๆ ดีจริงครับ ผมชอบมากประทับใจ กี่ส่งไปให้ทำกี่ครั้งก็ ประทับใจ ทุกครั้ง คือ เขาทำดีจริงๆ ผมไม่ได้อวยนะ ส่วนตัวผมชอบมากช่างคนนี้ครับ แต่ว่าใครที่ส่งไปทำเนี่ย ต้องอดใจรอให้ได้นะครับ เพราะว่าคิวเขานานมากจริงๆ ช่างมือทอง มือไม่เคยว่าง ผมจะไม่ขอพูดรายละเอียดเกี่ยวกับช่างนะ ว่าเขาชื่ออะไร Facebook อะไร เพราะว่าผมไม่ได้ขออนุญาตเขาก่อนถ่ายคลิปนะครับผม ว่าให้เผยแพร่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ถ้าอยู่ในกลุ่มบาคุกันไทยแลนด์อยู่แล้ว ซื้อขายบาคุกันอะไรเงี้ยครับ ใน Facebook เนี่ยก็จะรู้ดีครับผมว่าช่างคนนี้คือใคร ครับผม ตรงเขาอ่ะผมลืมพูดไป ตรงเขานี่ก็เหลานะครับ เหลาให้มันเป็นตามอนิเมะ ใครที่มีแบบเดิมๆเนี่ยดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับผม ตรงไหนที่อ่ามันไม่เหมือนบ้าง ตรงนั้นแหละครับที่โม เจ๋งจริง ผมชอบสีมาก คือสีเขาทำเนียนมากเลย นี่มันทำโมจริงๆเหรอเนี่ย ผมคิดว่าออกมาจากโรงงานจริงๆนะเว้ย ดูดิ มือถือกล้องผมเปิดแฟลชไว้นะ มันก็เลย อาจจะแบบแสงสะท้อนอะไรเงี้ยครับผม ผมลืมปิด แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ นะครับผม ดีมาก ค่าทำก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะโมหลายส่วนครับผม แล้วงานมันค่อนข้างที่จะละเอียดครับผม ค่าทำก็ เจ็บ เจ็บกว่าตัว ค่าตัวอีก ค่าตัวนี้ถูกๆมากนะ ราคาปัจจุบันคือตัวนี้แบบ โอ้ ไม่กี่ร้อยเอง แต่ก่อนมาใหม่ๆนี่โอ้โห ราคาอย่างเยอะ อย่างแพง ถ้ายืนคู่กันกับนากา ผมจะเก็บแค่ สองสาม ตัวนะครับ ตัวที่ผมชอบจริงๆ นอกนั้นขายทิ้งหมดแล้ว ตัวเก่าๆ ครับ อันนี้ก็จะเป็นนากาสีพิเศษ ตอนนี้ก็แต่ก่อนเราก็ค่อนข้างแรเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็หาง่ายแล้ว ราคาไม่เท่าไหร่ละ ถ้าเก็บตัวที่ชอบครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาให้ดูงานโมเฉยๆ ว่า เออในวงการบาคุกันเนี่ยเขาก็มีแบบ modify ทำสีเพิ่มเติมให้เหมือนกับอนิเมะอยู่นะ ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้แหละเนาะ โอเค คลิปหน้าไม่ต้องรอก็ได้ เพราะผมไม่ได้อัพคลิป <laughs> ขอบคุณครับ